อ่ะสวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมาผสมเหยื่อสูตรปลานิล นะ สูตรปลานิลนะครับ อันนี้ก็ ปลานิลค่อนข้างกินกินดีเลยแหละนะครับ กินดีเลยสูตรนี้ เดี๋ยวเราไปดูมีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างนะครับ ก็นี่ ไข่เขียวของอะไรก็ได้นะครับ ของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ โอเมก้าสี่นะครับปลานิลนะโอเมก้าสี่ปลานิล เป็นของปลานิลนะครับ เอ โอเมก้าสี่ ก็ อาหารปลากินพืชนะครับ หรือท่านจะไปซื้อไฮเกรดผงก็ได้นะ แต่ผมซื้อเป็นอาหารเม็ด <laughs> ก็ลำนะครับ ลำลำ ไข่ไก่ครับ ไข่ไก่ มันพืชนิดนึงนะมันพืชจะช่วยให้เขาแตกตัวนิดนึง ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ จะมีอยู่แค่นี้ นะครับ สูตรปลานิล เอาไปตกได้เลย หรือจะหมักทิ้งไว้ก็ได้นะครับ นี่คือสูตรปลานิลนะ เดี๋ยวเราไปผสมกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครไม่มีเป็นไฮเกรดผงที่ถุงละยี่สิบบาทเป็นอาหารเม็ดเงี้ย เอาอาหารเม็ดไปแช่น้ำก่อนครับ อาหารปลากินพืชนะเอาไปแช่น้ำให้เขาอืดนะครับ เอาน้ำใส่ประมาณท่วมอาหารเม็ดนี่แหละนะ ใส่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมแช่แล้วนะ น้ำที่ใส่ไม่ใช่น้ำประปานะครับ น้ำน้ำสระน้ำฝนน้ำคลองนะครับยกเว้นน้ำประปาเราไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวเราผสมกันเลยครับ ไม่ได้นะต้องใส่ขนมปังก่อน มดแดงมดแดง อย่าให้มันเยี่ยวใส่นะ ขนมปังใส่สักสองสามถุงก็ได้ ผมมีถุงเดียวนะ ผมเลยใส่แค่นี้ นะครับโอเมก้าสี่นะครับ โอเมก้าสี่นะ ที่เขียนว่าสูตรปลานิลนะครับ สูตรปลานิลนะ ลำครับ เราอาจจะเพิ่มกากมะพร้าวก็ไปด้วยก็ได้ครับ กากมะพร้าวก็ช่วยให้เหยื่อนั้นแตกตัวดี แล้วก็ปลาปลานิลก็ชอบกินนะครับ ไปใส่ หัวอาหารปลากินพืชที่เราแช่น้ำไว้นะครับ นี่ประมาณครึ่งโลครับ หัวอาหารมันพืชครึ่งโล ผสมลงไปผสมครับ ขนมปังใส่สักสองสามถุงนะครับ ผมนี่ผมมีถุงเดียว ผมก็ผสมให้ดูก่อน มองไม่เห็นสีเขียวนะ สีมันค่อนข้างดำนะ อ่ะ ผสมน้ำนิดนึงนะครับ ผสมน้ำนิดนึง เอาไข่ใส่ครับ ไข่ควรใส่สักประมาณสัก สามสี่ลูกนะ อันนี้เราจะไปตกเลยนะครับ ไม่ใช่ตกประจังหวัดเลยนะ เอาไปตกปลาเลย ไข่นะ อ่ะ ขอล้างมือ ไปใส่น้ำมันพืชนะครับ อันนี้ผมใส่ ใครไม่ใส่ก็ใส่ก็ได้ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ผมใส่ช่วยมันแตกตัวนะครับ ใส่ไปนิดนึง ให้เขาช่วยแตกตัวนิดนึง อย่าใส่เยอะนะครับ เราใส่กากมะพร้าวเพิ่มก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดีอีกอย่างหนึ่ง งบอันนี้กี่บาทเอ่ย เดี๋ยวผมคิดก่อน ยี่สิบ ยี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า หกสิบห้า นะครับ แปดสิบห้าบาทครับ งบ งบชุดนี้ แปดสิบห้าบาท โอเมก้า ยี่สิบห้าบาท ขนมปัง ยี่สิบ นะครับ หัวอาหาร ยี่สิบ แล้วก็ลำ ยี่สิบ ไข่ไก่ผมไปขโมย ไปขโมยตู้เย็นแม่มา <laughs> จริงๆต้องใส่เจ้าวัดอ่าประมาณสัก สามสี่ลูกนะ โอเคนะ ตอนแรกว่าจะใส่น้ำเพิ่มไม่ใส่แล้วครับ กำลังพอดีเลย เราผสมเสร็จแล้ว นะ เอาไปตกได้เลยนะครับ นี่ นะ ปลานิลกินแหลกนะครับ ปลาตะเพียนก็ชอบนะ <laughs> ผมว่าหัวอาหารเยอะนะ อย่างอย่างผมนี่ใส่ขนมปังถุงเดียวนะครับนานาอาจจะไปใส่เพิ่มสักอีกสักสองถุงยังได้เลยครับ ใส่อีกสักสองถุงยังได้นะ โอเค นะ ผมไม่ได้ไปตกเองนะครับผมมีน้าท่านหนึ่งมาให้ผมผสมให้นะ สีมันจะไม่สวยนะฮะเพราะว่าหัวอาหารเราก็เป็นสีน้ำตาลเราไม่ต้องการสีครับเราต้องการกลิ่นครับต้องการกลิ่นเขานะ โอเคครับจบไว้เพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปสูตร อ่าคลิป เหยื่อปลาสูตรหน้านะผมมีเยอะสูตรเหยื่อปลานะครับเล่นตามสถานการณ์ของอ่างนั้นๆไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าของผมยิ่งของผมมีสูตรเยอะแล้วพิสดารด้วยแล้วปลาก็กินนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาไปให้น้าเขาตกนะครับผมผสมให้เฉยๆนะ เขาให้งบผมมาร้อยนึงมันประมาณแปดสิบห้าบาท <laughs> บ๊ายบายครับผม บายครับ